วันหนึ่ง พระกุมารเอ่ยถามพระยาภุชงค์ว่า เหตุใดตนจึงไม่มีพ่อเหมือนลูกนาคคนอื่นๆ พระยาภุชงค์สงสารหลานยิ่งนัก จึงโกหกว่าตนนี่แหละคือพระบิดา ครั้นเมื่อพระกุมารกับพวกลูกนาคบริวารพากันขึ้นไปวิ่งเล่นบนชายหาดณเมืองมนุษย์ เจ้าชายจันทโครพมาพบเข้าโดยบังเอิญ และเห็นว่าพระกุมารนั้นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตนและพระชายา จึงเผลอเรียกชื่อเจ้าหญิงมุจลินออกไป พระกุมารไม่พอใจที่เห็นคนแปลกหน้าเรียกชื่อพระมารดาของตน พระกุมารจึงจับเจ้าชายจันทโครพลงมายังเมืองบาดาล ด้วยเหตุนี้ เจ้าชายจันทโครพจึงได้พบกับพระชายาและพระโอรส ซึ่งทรงดั้นด้นติดตามหามาเป็นเวลาหลายปี